ลงปุ๊บกัดปั๊บแต่กัดไม่โดนหรอก <laughs> นี่กัดไม่โดนสักที กัดนั้นทำไมกัดไม่โดนวะ เนี่ยตัวไม่ใหญ่ อืม โดนแล้วโดนแล้ว อืม โดนแล้วโดนแล้ว ตัวไม่ใหญ่จริงเลย วัดให้บินเลย อืมตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่แต่ก็โอเคอยู่ ไงติดนั่นน่ะ เหยื่อกับปิ้นมาเลยนะ ไม่ดู กัดเหยื่อปิ้นเลยป้าเอ้ยนี่ไซส์นี้ กัดเหยื่อหำยำโอ้ไม่ก็สีเทานะครับนู่น เบ็ดเข้าเต็มเงี้ยงเลย อือไม่มีสัญญาเยอะ กัดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่หรอก โอเค จะดูตัวต่อไปนะตอนนี้ก็เอาหมดอะปลานะ ครับผม มาครับเอาตลอดครับ ช่วงแรกปอกน่าจะเยอะนะเนี่ย แต่ปอกนี่แปลกนะกัดเหยื่อแม่นในปอกเนี่ย เอามาตุ้มมา ปลาพันธุ์บลุมบลุมตุ่มเป่ง ตุลิงตุลิงตุลิงเต็กท่อ บุ้ม ป๊อกเยอะแล้วเนี่ย ไอ้ป๊อกขึ้นมาเลย โอ้ยป๊อกนาวเนี่ย เท็กซัสหนอนมาเดินเนี่ยอย่างเงี้ยเดินหนอนได้เลยหมายอย่างเงี้ย หนอนยางตัวเล็กๆนะ กระดิกกระดิกกระดิกมาเดี๋ยวตึบเดี๋ยวตึบเนี่ยบาเลยป๊อกอ่ะเยอะมาก อ่ะลองอีกไม้หนึ่งไม่กัดไปละ ขี้เกียจเดินมีอยู่นะหนอนแต่ขี้เกียจเดิน แดดร้อนด้วย ปลาหนึ่งแต้ม ปลาเล็กกัดเหยื่อใหญ่ กัดหำอย่างโอ้ไม่กอดตอนนี้สีเทา ปลาเดี๋ยวมันไปข้างหน้าดีกว่าครับ ค่อยๆจะต้องล่อมหาไปนะ โอเคครับผมขอบคุณที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับไป